สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการ Neuroeconomic Podcast Podcast ที่เล่าเรื่องสมองผ่านมุมมองเศรษฐศาสตร์ วันนี้เป็นตอนที่ สาม นะครับ เราจะนำเสนอเรื่อง Neuroeconomics กับข่าวทรัมป์มาดูโร เมื่อข่าวการเมืองกลายเป็นตัวกระตุ้นสมองตลาด อย่างที่หนึ่ง ข่าวแรงจะไม่เท่ากับความจริง แต่เท่ากับตัวกระตุ้นสมอง ในโลกการเงินและการเมืองสมองตอบสนองต่อการรับรู้มากกว่าข้อเท็จจริง ข่าวแนวบุกจับ โค่นล้มผู้นำ เปลี่ยนระบอบ คือข่าวที่ไปกดปุ่มสมองทันที ให้เกิดการ fear เกิดความ hope หรือความหวัง เกิด Revenge Narrative เกิด Savior Complex ในเชิง Neuroeconomics นะครับ ตลาดและสังคมขยับไม่ใช่เพราะข่าวจริง แต่เพราะสมองเชื่อว่ามันอาจจะจริง อย่างที่สอง สมองมนุษย์ชอบตัวละครมากกว่าโครงสร้าง ทำไมข่าวนี้ถึงแรงนะเหรอ เพราะมีตัวละครสองตัวแบบสุดขั้ว ตัวแรกก็คือโดนัลด์ทรัมป์ครับ คือผู้นำสายบุก กล้าท้ากล้าชน ตัวที่สองก็คือมาดูโรครับ เป็นสัญลักษณ์ของรัฐที่ล้มเหลว สมองมนุษย์ชอบเรื่องเล่า ชอบฮีโร่และผู้ร้าย และเกลียดความซับซ้อนครับ ผลลัพธ์ก็คือสมองจะลดทุกอย่างให้เหลือดีปะทะเลว แล้วตัดสินใจเร็วขึ้นและผิดง่ายขึ้นด้วย อย่างที่สาม ผลต่อสมองของคนเวเนซุเอลา ถ้าข่าวนี้แพร่จริงในสังคมเวเนซุเอลา สิ่งที่เกิดขึ้นในสมองก็คือ กลุ่มหนึ่งจะ hope spike ทำให้โดปามีนพุ่งสูง เชื่อว่าระบบจะเปลี่ยน กล้ากลับมาคิดถึงอนาคตมากขึ้น ส่วนอีกกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Fear Amplification นะครับ คือกลุ่มที่กลัวสงคราม ความรุนแรง จะรีบกักตุนสินค้า รีบย้ายทรัพย์สินออก และสำคัญมากไม่ว่าข่าวจะจริงหรือไม่ พฤติกรรมได้เกิดขึ้นแล้ว อย่างที่สี่ ผลต่อเศรษฐกิจเท่ากับ Volatility ทางสมอง ข่าวการเมืองรุนแรงทำให้คนไม่กล้าถือเงินท้องถิ่น และจะแปลงทรัพย์เป็น ยู เอส ดี เป็นทอง คริปโต และทำให้ตลาดมืดคึกคักขึ้นครับผม ในมุมมองของ neuro นะครับ ความไม่แน่นอนเท่ากับภาษาที่สมองเกลียดที่สุด สมองจะเลือกสิ่งที่ย้ายได้ สิ่งที่รัฐควบคุมยาก อย่างที่ ห้า Trump Effect เท่ากับ Narrative Shock ไม่ว่าคุณจะชอบหรือเกลียดทรัมป์สมองตลาดรับรู้เรื่องแบบนี้ไปแล้ว คาดเดายาก และกล้าทำเรื่องสุดโต่งและเปลี่ยนเกมเร็ว นี่คือเอกลักษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ใน Neuroeconomics ครับ ตัวละครแบบนี้จะสร้าง Uncertainty Premium ในตลาดทันที ตลาดจะแกว่งแรง เกิด Overreact ตัดสินใจเร็วเกินจริง อย่างที่ หก นะครับ นักลงทุนควรระวังอะไรจากข่าวแบบนี้ คำแนะนำเลยคือ อย่าตัดสินใจจากอารมณ์ข่าว เพราะข่าวการเมืองจะกระตุ้นอะมิกดาลาในสมองทำให้คิดว่าต้องทำอะไรสักอย่าง แต่บ่อยครั้งแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือไม่ต้องทำอะไรเลย วิธีคุมสมองก็คือแยกข่าวออกจากผลจริงๆของข่าวครับ แล้วรอให้โดปามีนหรือคอร์ติซอลในสมองลดลง ดู time frame ใหญ่ไม่ใช่แค่แท่งข่าว อย่างที่ เจ็ด บทเรียนใหญ่สำคัญมากของเวเนซุเอลาสอนว่าข่าวลือทำลายเศรษฐกิจได้ และความหวังปลอมก็อันตราย และความกลัวเกินจริงก็พังไม่แพ้กัน สิ่งที่รัฐหรือผู้นำทำกับความเชื่อสำคัญพอๆกับสิ่งที่ทำกับเงิน บทสรุปก็คือข่าวทรัมป์บุกจับมาดูโรไม่ว่าจะจริงหรือไม่ ในเชิง neuroeconomic มันคือระเบิดทางอารมณ์ เป็นเครื่องเร่งความผันผวน ตัวอย่างชัดของ narrative ครองสมอง คนที่รอดคือคนที่ไม่เชื่อเร็ว ไม่กลัวเร็ว และไม่หวังเร็วเกินไป และสุดท้ายเลยคือไม่ตัดสินใจตอนสมองถูกกระตุ้นด้วยข่าวพวกนี้ครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Neuroeconomic Podcast Podcast ที่เล่าเรื่องสมอง ผ่านมุมมองเศรษฐศาสตร์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ